สวัสดีค่ะสาวสาวนะคะเบนนะคะก็ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าเข้าใกล้วัย40ไปเรื่อยไปทุกวันทุกวันเลยนะคะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เป็นปัญหาสําหรับสาวสาววัยเราเนี่ยต้องบอกเลยว่าก็คือจะเป็นเรื่องของริ้วรอยนะคะแล้วก็ส่วนที่ ต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษเนี่ยก็คือริ้วรอยรอบดวงตานั่นเองไม่ว่าจะเป็นล้างหน้าไม่ว่าจะเป็นทาครีมหรือว่าอะไรก็เหลือหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยแน่นอนว่าสิ่งที่เราต้องหลีกเลี่ยงที่สุดก็คือผิวบริเวณรอบดวงตานะคะแล้วก็วันนี้ค่ะผิวบริเวณที่พิเศษแล้วก็บอบบางแบบนี้นะคะจะต้องมีเซรั่มที่บำรุงเป็นพิเศษสําหรับผิวบริเวณนั้นโดยเฉพาะค่ะวันนี้นะคะเป็นได้ใช้รี่ทนตัวนึงค่ะแล้วก็ประทับใจกับสินค้าตัวนี้มากๆเลยเพราะว่ามันเป็นตัวที่เพิ่มความชุ่มชื้นนะะคให้กับ ผิวบริเวณรอบดวงตาให้เบนนะคะที่พันตัวนี้ชื่อว่า r e skin นะคะนี่คือครีมตัวนี้เลยนะคะขออภัยค่ะน,นี่ค่ะตัวนี้นะคะเบนต้องบอกเลยว่าเบนได้ทดลองใช้ไปแล้วนะ,ะแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นกับผลลัพธ์มากๆเลยเพราะว่าทันทีที่เบนใช้เสร็จนะคะเราเองเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าผิวบริเวณรอบดวงตาของเบนเนี่ยมันอิ่มมันฟูขึ้นแล้วก็มันดูโอเคขึ้นแล้วก็เบนใช้มาอย่างต่อเนื่องะค่ะทำให้ริ้วรอยที่เบนมีเนี่ยในวัยที่เข้าใกล40้40ไปทุกวันแบบนี้ค่ะมันก็ค่อยค่อย จางลงแล้วก็ลดเลือนลงนะคะเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันค่ะว่าใช้ยังไงพี่ใช้ก็ง่ายมากเลยค่ะนะคะเราเปิดเปิดมานะคะแล้วก็ใช้ครีมประมาณเท่านี้นะคะนี่ใช้ประมาณเท่านี้นะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทาบริเวณริ้วรอยรอบดวงตาได้เลยนะคะริ้วรอยรอบดวงตาทาอย่างนี้ได้เลยค่ะทาอย่างนี้ได้เลยนะคะทาอย่างนี้ได้เลยนะคะทาไปเลยนะคะนี่ค่ะ ตัวนี้นะคะก็นอกจากจะทําให้ริ้วรอยดูแลดูดีขึ้นนะคะครีมตัวนี้รีสกินตัวนี้ค่ะเป็นต้องบอกเลยว่ามันเป็นครีมที่ทําให้ผิวเนี่ยอิ่มฟูขึ้นแล้วก็เป็นรู้สึกได้ทันทีนะคะหลังจากที่ใช้นะคะแล้วก็ใช้ได้ทั้งหมดเลยนะคะตรงไหนที่เราอยากจะทําให้ริ้วรอยเราเนี่ยมัน ยกกระชับหรือว่าตรงไหนที่เรามีริ้วรอยในการแสดงอารมณ์เยอะๆเนี่ยก็สามารถใช้ครีมตัวนี้ได้เช่นกันนะคะซึ่งทุกวันก่อนนอนเนี่ยเบนก็จะใช้ตัวรีสกินตัวนี้นะคะในการใช้ตรงบริเวณรอบดวงตาแบบนี้นะคะแล้วก็เ,เราก็ต้องใช้ทั้งสองข้างนะคะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะตึงอยู่ข้างเดียวนะ,ะก็สัมผัสครีมนะคะก็ค่อนข้างละเอียดนะคะแล้วก็เกลี่ยง่ายค่ะแล้วก็ที่สําคัญเนี่ย ไม่เป็นคราบด้วยนะคะแล้วก็ต้องขอภัยในความหน้าสดวันนี้นิดนึงนะคะหลังจากใช้ไปแล้วนะคะก็แน่นอนค่ะว่าริ้วรอยเล็กๆนะคะตรงเวณรอบนวงตาหรือว่าริ้วรอยตีนกาที่บางทีมันอาจจะเป็นล่องลึกนะคะหรือว่าอาจจะแบบดูแล้วมัน มันดูแบบชัดเกินเวลาเราแต่งหน้าอย่างเงี้ยค่ะด้วยความที่เราปฏิบัติปฏิปฏิบัติผิวดีนะคะก็จะต้องพอตื่นเช้ามาเนี่ยเวลาเบ้นแต่งหน้าหรืออะไรเนี่ยเบ้นสังเกตได้เลยว่าริ้วรอยเล็กๆเ,เ,เนี่ยมันก็หายไปนะคะแล้วก็ริมรนี้ช่วยได้มากเลยค่ะสําหรับสาวๆนะคะที่เข้าใกล้วัยสิบสิบค่ะเบ้นก็จะมีรอยตรงนี้ด้วยนะคะมีรอยตรงแถวนี้นะคะใช้ยังไงนะคะก็คือหลังจากที่เราเนี่ยลงครีมบำรุงทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวสุดท้ายก่อนนอนค่ะแล้วก็แน่นอนค่ะว่าผิวบริเวณริ้วรอยหรือว่าผิวเวณรอบดวงตาเนี่ยจะดูดีขึ้นเลยนะคะแล้วก็รู้สึกได้เลยว่าริ้วเล,เล็กเนี่ยมันจะดูยกกระชับขึ้นแล้วก็ผิวเนี่ยอิ่มฟูเด้งนะคะต่งตึงมากๆเลยนะคะวันนี้ก็จบขั้นตอนประหยัดผิวนะคะก็เรียบร้อยแล้วค่ะก็สําหรับคืนนี้นะคะสวัสดีลาตีสวัสดีนะคะบ๊ายบายค่ะทุกคนอย่าลืมรีสกินนะคะก่อนนอน